งามงามๆหกแถว
สวัสดีครับช่อง คนขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL ครับ
ก็มีแต่ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อคืนรับปากว่าอะไรนะเมื่อคืนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อคืนรับปากว่าอะไรเดี๋ยวบอกก่อน
ที่ผมไม่มีโน่นนู่นครับ
แล้วอยู่ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวเมื่อคืนนี้เอาไปโชว์ลูกสาวแล้ว เมื่อคืนนี้เสื้อสวยมากเลย
อ่า เหรอ
แต่ว่าเราขอตัวหนึ่ง
เสื้อใครเสื้อเพชรพลอยเหรอ
เอาว่าแฟนน้องสิเป็นไห้เสื้อ
เสื้อสวยมากเลย
อ๋อ cover เหรอ
สวย
เสื้อสวยมาก
เอามาให้น้องหญิงเมื่อคืนนี้ น้องหญิงเห็นยังบอกโอ้ยพี่พลอยอยากได้เสื้อก็เลยเอามาให้
เอามากี่ตัว
ทำมาแค่20ตัวเอง
เรียบร้อยแล้วเบิร์ดแล้ว
แต่ว่าจะสั่งเพิ่มอยู่เพราะว่าพี่โดนก็จะเอา
เอ้ยไม่ใช่พี่โดนคนเดียว
<laughs>
โอ้โห
อย่าน้อยใจ อย่าน้อยใจ
เดี๋ยวทำมาให้เดี๋ยวทำมาให้
น้อยนะ น้อยนะ
อย่าน้อยใจ
น้อยน้อยน้อย คิดว่าเราคนหนึ่งก็ใช่นะ
เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว เราต้อง
คิดว่าเรา
ใช่ไหม
คิดว่าพ่อคนหนึ่งละไซส์
ใช่ไหม
L นะครับ
อะไรนะ
ไซส์ L
เฮ้ยอ๋อ
นี่
เราไม่เรียกร้องครับ แล้วแต่จะให้เอ้ยเอ้ย
นี่เหรอ ก็สวยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันเนี้ย
เอ้ย สวยมาก
มันไอ้นี่แล้วมันต้องไปส่งพัสดุให้เขา
อันนี้เป็น ใช่ใช่เขาจองแล้ว
สวยมากเลย
สวย
ที่เอามาให้น้องอิงเมื่อวาน
อุ้ยเสื้อนี้สวยนี่ข้างในเนี่ยซับเหงื่อได้
คนก็สวยโลโก้ก็สวย
ใช่ ขอบคุณค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าใครสั่งก็ตัวละ350
เออเออแต่เราต้องเสียตังค์ไหม
ไม่เสีย
อะไร
เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเรือเดียวกัน
เออเราอยู่ด้วยกันโฆษณาโฆษณา
เอามาแฟนน้องสิเป็นไห้เดี๋ยวพี่พลอยเอามาให้ค่ะ
แต่ว่ารูปใครเป็นคนทำรูปให้อ่ะ
อุ้ยเสื้อสวยมากเลยนะ
เขาออกแบบให้
มัน ออกแบบมามันก็
แต่ว่ารูปอันนี้ก็คือรูปหน้าปกที่อยู่ใน YouTube
ถ้าอยากได้แบบนี้ให้อุ๋งอิงทำไงเนาะ
ไม่ มัน
เดี๋ยวค่อยคุยกันเราไม่แน่อาจจะทำเสื้อสี
คุณเหมือนดาราฮอลลีวูดไปงั้นน่ะ
ผมอยากทำแบบนี้อยู่สัก 10
เออ
สวย
20 ตัว
สวยเหมือนดาราฮอลลีวูด
เพื่อเป็นรูปอุ้งอิงเลยอาจจะอาจไม่แน่อาจจะให้เป็นรูปอุ้งอิง
ชอบไหมคะเก่าๆโซะ
เออ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะเก่าๆโซะ ไม่แพง โอ้ยปวดภายแม่นะล่ะ เขาเด็กข้าหมากข้าผู้ไหมครับ
อะไรนะอะไรนะ อะไรอะไร อะไรนะ ดอกแคเธอแคฉันไหม <laughs> ดอกแค ร้องเพลงดอกแคก็เลยจะเก็บดอกแคอย่างเดียวเลย
ครบวงจร ก็อยากให้เจ็บ
ดอกแคก็ดอกแค
ก็สวยนี่ได้ครับ
ฮะมีหำหรือเปล่า <laughs> บาดเอาดอกแคไปลวกกระป่นป่ะครับ
ใส่ล่ะ
นี่ดิ
เอาไปลวกที่ใส่ล่ะไม่ได้อยู่ไข่บ้าน
ว่าได้อีปูมา ว่าได้อีปูมาโอ้ย
นี่หนึ่งเนี้ยเนาะโดนเต็มคิวอยู่เนี่ย
สวยมากเลยดอกแค
อ่อนเนาะ
ลวกกระป่นเนาะ ป่นปลาทูป่นปลาดุก
เอาไปแกงใส่ไข่มดแดง เอาไปแกงใส่ไข่มดแดง
เนี่ยไข่มดแดง โอ้ยเดี๋ยวไปร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเอาไปใกล้บ้านไหมครับวันนี้
ไม่ใกล้ค่ะคนละฝากฝั่งค่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
งวดที่แล้วก็บอกว่าฝากฟัง
ก็ฝากฝั่ง ทวัดซุ่มอันนั้นเป็นอยู่ฝั่งพูน
อ๋อแต่ว่าจะกลับบ้าน
ของแกมันอยู่เกษตรปทุมรัฐ จตุ มันก็สิใกล้บ้านอยู่
เอาคือบ่แวะเป็นบ้านรถ เลนอ้อมแล้วก็อ้อมมาพี่ไหม
ที่โอ้ย
สมมติว่างานเล่นอยู่101เป็นบ่แต่ไปกลับนี่ประมาณ120ประมาณนี้เห็นบ่ ก็คือว่า
ไปกลับ
ขับรถไปก็คือบ่ได้นอน
บ่ นี่ไปหนีความไปหนีกับบ้านแกเหรอเดี๋ยวนี้
เออ มีความนั่นบ่
มีความ
ไปสะพานข้ามคลองนี่เนาะ
ขามซี่ขามมูนขาม เตาไปหนีไปหอดเฮียนแล้ว
เพิ่น
ขามบ้านสร้างไป
แต่ว่าเพิ่นขับรถเก่งๆเนี่ยแป๊บเดียวฮอดก่อนหมู่พุ่นนะ
โอ้ยอย่าว่า
เห็นแบบนี้ไม่ได้นะ เห็นแบบนี้ไม่ได้นะ ถึงฮอดก่อนหมู่นะ
ก็ไปแล้วไปอ่ะ โอ้ยก็ว่าอยู่รถคันนี้รถผู้ใดรถคนติ
มุนเนี่ยมวนในมวน
รากอน
ดูบรรยากาศ พาด กิน ฮะ กินดอกแค่เป็นบ่นี่ดอกแค่ กินดอกแค่เป็นบ่ นี่ดอกแค่
ลวกจิ้มน้ำจิ้มเนาะลวกจิ้มน้ำพริก
สุดยอดเลย
จิ้มแจ่ว
อ่ะพี่น้อง
อยู่ในตลาดบ่
ไหน เอา ป้านางเอกเขาเฮ็ดหยังเนี่ย ฮะ นางเอกเขาเฮ็ดหยังนี่
แต่ว่าน้องเค
มีแต่ดอกแคร์เก็บไปก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าเขาก็ไม่แคร์เราอยู่ดี เฮ้ย
เย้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 เขาเก็บใส่ถุงมาให้โอ้ย
โอ้ยอย่าไปเอาแบบนั้น
เฮ้ยมันเป็นไอ้สิมันแย่เขาขึ้นไปเลยดีกว่า
เออเขย่าเขย่าเขย่า อเมริกาปีนนะแม่
ต้องล้างกินด้วยหนู
นี่ไง นี่ไง ปันปันนี่ไง กระโดดเอาดิ เอาตัวมาต่อ
โอ้ยมันไม่ห้อยตีนผมโมไม่เหยียบมือ
เอาโอ้ยเอาอีลีน่ะนะ
เฮ้ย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 
ถึงหลังคาวัดเด้อ
มันหล่นกับแจ็คให้จักอย่างเด้
โอ้เห็ดป่านคนบ่มีแห้งเนาะพูดนะ
โอ้ยอีสุภาพวดีมาแล้ว
เลิศสดจากต้นของแท้
ของแท้
มันพูดขึ้นไปต้นไปเขย่า
ของ ของแท้
มันของปลอมด้วยนะ
เย้ จากต้นของแท้ อันไหนดอกอันไหนดอกดูไม่ออกเลย
อะไรนะ
อันไหนดอกดูไม่ออกเลย
อุ้ยอะไรดอกคำว่าดอกคืออะไรอ่ะ ดอกแคร์ใช่ไหม
อะไรดอกดูไม่ออก
อ๋อ
นอกเจ้าได้ดิโอ้โอ้ลืม
ถามว่ามันจะถามมาม่าน้ำกันบอจะถามอีก
โตตลอดเลยอันไหนอันไหนดอก
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องปีนไม่ต้องปีน สงสารต้นไม้ เอา อันนี้เอาไปแล้ว เอาไปลวกใส่บัตรนี่
มันหอมเด้หนูว่าเกสรดอกแคอันปลา มันจะมีกลิ่นพิเศษ
หายากนะ
มันกลิ่นพิเศษของดอกแคบ้านเราก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งแต่อันเนี้ยหนูว่าหอมหอมแบบหอมขันตอนกลางคืนสิหอมร้อนๆจังเลย มันกลิ่นไทยๆอ่ะ
แม่น
เอาดมเบิ่งค่ะพี่น้อง
เออดม
โอ
โอ
มึงบ่
เค
้
อ่ะ
ดมพันเว้ยมอง
นางเอกปั่นแห้งคักหลายบัติเห็น
ดมเบิ่งค่ะพี่น้อง
ตัวมึงอย่าง
มันหอมกลิ่นดอกไม้ป่าค่ะ
ดมมือหอม
หอมแบบร้อนๆน่ะ
ก็เป็นไม้ปลาเนาะ
มันหอมเหมือนคนป่ะพ่อ
ไม่เหมือนคนหอม
ผมหรือว่าคนหอมกว่า เออ
ไปเลย
อยู่หน้าพอหลายหลายเนี่ยพออย่างคนไปซื้อเอาอยู่ แต่ว่าเขาว่าซื้อกับพ่อแพงแล้วครับ
พ่อฮู้ว่าต้นดอกแค่แพงส่ำใดเขาเจ้าซื้อไปตั้งอยู่ปั๊ม
ถ้าอยู่ในปั๊มน้ำมันนี่แพง
เอาไปแล้วก็ไล่แล้วเอาเล่นแล้วบัดนี้
<laughs> ไปง่ายรถให้เขาตี
เออ อาจจะคุยกันพี่น้อง อันนี้เราจะเดินทางครับพี่น้องเนาะ
วันนี้ไปที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เดินทาง ไปที่ร้อยเอ็ด คุณพ่อก็อะไรนะพ่อนะ
นะครับ
วันนี้พ่อเกไอมีคนฝากไอโฟนไว้
ครับ
ทางผู้ใดเฮียกับมาเอาที่กับเจ้าอาวาส
เจ้าวาดฝากไว้เรียบร้อยแล้ว ครับฝากเจ้าวาดไว้เรียบร้อย
ผู้ใด โทรศัพท์ใครนะครับพี่น้องเนาะบอกฝาก
ครับเป็นพี่น้องผู้
FC ติดต่อกันนะครับว่า
เบิ่งอยู่ในช่อง
ผู้ใดเฮ็ดโทรศัพท์หายหรือว่ามาติดต่อ
ครับ iPhone ครับตอนนี้เครื่องยังไม่ดับสามารถโทรเข้าได้ ครับแล้วก็มาปลดล็อกกับเจ้าวาด
เดี๋ยว เขาเมาอยู่พอเชื่อได้เร็วเขาเมา
เมาส์
เดี๋ยวเขาจะวิ่งหาโทรศัพท์แล้วเขาจะโทรเข้าเครื่อง
ครับ ใช่
ครับ
มาถึงเขาโทรไม่ได้เขาก็จับ GPS มาได้เขาก็จับตำแหน่งมาได้
ครับผม จับ GPS เอา
จับ GPS มาได้
คลิปนี้เอาไว้สมีนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับออกเดินทางแล้ว เก็บของเก็บยังครับพี่น้อง
โอ้สวัสดี